ไอ้สัส
ไปตายแล้ว
เราพวกมึงกันแหละ
สี่ห้า
แล้วกูยังอยู่ที่บ้านที่อยู่ในโทรศัพท์ที่อยู่ใน
อยู่อยู่ในครัว
อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไอสัตว์แมวกูอยู่ใน
ไอ้
ไม่ได้อยู่ในครัว
กระทะแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอัด
ทอดแมวในกระทะ
อัดคนหล่อดีกว่าอัดคนหล่อต้ม
ใครคนรอ
นั่นไงพี่กูหล่อไอสัตว์
กูเนี่ย
อ๋อ
เดินเดินอย่างหล่อไอ้เหี้ย
ผมเขาโคตรยาวเลย
เขาไม่ได้ตัดมาเกือบสองเดือนละ
ทำไมแล้วผมเขายังยาวอยู่เลย
เวลาเขาปัดหน้าม้าลงมานะเขาจะหล่อมาก
พี่มึงอะ
เออ
มองหน้าแบบหนังเกรงมาก
วันนั้นอ่ะเอ้ยมีงานใครวะงาน
เอาก็อย่างมึงไปเขาอะ
งาน งานแต่งนะกูใช่ปะนั่นแหละพี่พี่ทีมเขาก็ใส่กางเกงขายาวแล้วใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อสี
ดูพี่อ้ามดิเฮียเดินไอ้สัต
สีอันนั้นสีเขียวเฮียนั้นน่ะ
หน้าต่อยนี่
ที่เขาเอามาใส่อ่ะนั่นแหละหุยโคตรหล่อแล้วใส่แว่นใส่รองเท้าผ้าใบกูจำไม่ได้ ว่าใครเออ
เดี๋ยวกูโหลดเกมก่อน โอ้ย
อย่างแรง
หารหัสเปลี่ยนแปลง กูรู้แล้วทำไง โทรศัพท์กูแบตหมดแล้ว สามสามสามกี่ตัว
สิบกว่าตัวได้ <laughs> อย่าขำ
สิบตัว
สิบมือสิบมือ ไอตัวมึงเล่นแบบ จะเข้าไปในเกม
ไอสัตว์เหี้ยเหม็นว่าน้ำจิ้มอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งชอบกินน้ำจิ้มกะปิเว้ย ไอ้ตัวมันขำเนี่ย
ตูนบ้าวะ สติเต็มปะเนี่ย เฮ้ยเป็นไร
สติสัมปชัญญะ
โอ้ ยิ่งกว่าไอ้วุฒอีกอะ
ไปโรงพยาบาลป้าตูนเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาขึ้นรถเมล์รถแท็กซี่มาเอาเสียตังค์เยอะ
รถไอเมย์เหรอ
เออรถไอเมล์ก็ได้วะไอสัตว์สองบาทก็พอแล้ว
เหลือกูเหลือหนึ่ง
บาท
บาท
<laughs>
ปัญญาอ่อนมะเนี่ย
กูว่าบอยเมย์
เฮ้ยใครเดินผ่านวะ
หวาย
กูว่าบอยเมย์ด่าตายเลย
ใครมาทักอีกไอ้เหี้ยเอิญ
นั่งรถกลับไปโรงพยาบาลศรีธัญญาตั้งแต่แม่งจ่ายเงินแค่สองบาท
ลืมเปิดเน็ต
มันส่งเหรอ
หนึ่ง
แตกแตก
สองสองหนึ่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 งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้
ไปไถ่กูวะ
เออ
ตูนมันขี้แตกนี่